สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับลาล่านะคะ กับ Yoga with LaLa ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาล่าจะมีท่านะคะสำหรับ Healthy Spine นะคะ กระดูกสันหลังของเรานะคะ ห้าท่าเท่านั้นเอง อ่า ตั้งท่าให้ดีนะคะ กระจายน้ำหนักที่มือให้ดี มือกว้างประมาณหัวไหล่ หัวเข่ากว้างประมาณสะโพกค่ะ หายใจเข้านะคะ แอนหลังลงเงยหน้าขึ้นนะคะ ข้อมืออยู่ใต้ไหล่พอดีนะคะ หายใจออกแขม่วท้อง ปล่อยศีรษะลงมาสบายๆค่ะ โก่งหลังนะคะ ขึ้นให้สูงแยกสะบักออกจากกัน แอนหลังลงเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกนะคะ แขม่วท้องโก่งหลังนะคะ มือกระจายน้ำหนักให้ดีนะคะ กดพื้นให้แน่นเลยค่ะ หายใจเข้าค่ะ แอนหลังลงเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ แขม่วท้องโก่งหลังนะคะ แขม่วท้องยุบลงไปเยอะๆ และกลับตรงกลางค่ะ แล้วไปชายโพสนะคะ นั่งทับส้นเท้าไปเลยค่ะ หมอบนะคะ ยืดหลังปล่อยหลังสบายๆ หัวไหล่สบายๆนะคะ แขนไม่ต้องเหยียดสุด ปรับท่านะคะ อ้าว ทีนี้ให้เพื่อนๆนอนคว่ำเลยค่ะ หย่อนสะโพกลงนอนคว่ำนะคะ หน้าผากวางที่พื้นไปเลยนะคะ เท้าปลายเท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ ยืดแขนออกไปด้านหน้าทั้งสองข้างเลยค่ะ หายใจเข้านะคะ ลิฟต์ทุกอย่างขึ้นมา ยกเว้นหน้าท้องของเรานะคะ เตะขา ยกแขนขึ้นให้สูง แล้วก็ลดลง หายใจเข้าค่ะ ยกทุกอย่างขึ้นมา เหลือแต่หน้าท้องของเราที่อยู่ที่พื้นนะคะ ลง อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกทุกอย่างขึ้นมาค่ะ ลง มือกดพื้นนะคะ ใต้ไหล่หายใจเข้าค่ะ upward facing dog งอข้อศอกไว้เล็กน้อย ตามองขึ้นก็ได้นะคะ หรือมองตรงไปด้านหน้านะคะ ถ้าบาดเจ็บที่ต้นคอ เท้าชิดเข่าแยกออกหมอบ ยืดหลังเป็นท่า Child Pose นะคะ ท่าเด็กหมอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ แล้วค่อยๆปรับท่านอนหงายเลยค่ะ อันนี้จะเป็น sequence สำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ห้าท่าเนี่ยขยับเบาๆนะได้เลย นอนหงายนะคะ ขยับตัวนอนให้ดีเลยค่ะ เท้าชิดติดกันนะคะ หายใจเข้านะคะ ยกขาขวาขึ้น เก้าสิบ องศา พับเข่านะคะ มือกอด หายใจออกค่ะ แขม่วท้องนะคะ กดเข่าเข้ามาให้แนบอกนะคะ ให้หลังล่างติดลงไปแนบกับเสื่อเลย หายใจเข้านะคะ ยกขาขึ้นตรง เก้าสิบ องศาค่ะ หายใจออกลดขาลงช้าๆนะคะ ใช้หน้าท้องช่วยด้วยนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น เก้าสิบ องศา หายใจเข้า พับเข่ามือกอด หายใจออกแขม่วท้องนะคะ กดเข่าเข้าหาอกค่ะ หายใจเข้านะคะ ยกขาขึ้นตรง เก้าสิบ องศาค่ะ และหายใจออกลดลงช้าๆค่ะ ต่อไปค่ะ ยกขาทีละข้างนะคะ สองข้างเลย เก้าสิบ องศา พับเข่ามือกอด หายใจออกแขม่วท้องกดหลังล่างให้แนบลงไปกับเสื่อนะคะ ลาล่าจะไม่ยกศีรษะขึ้นมานะ หายใจเข้ายกขาสองข้างตรง ถ้าไหวลดลงทีละข้าง อ้าว ถ้าไม่ไหวสิคะ ลดลงทีละข้าง ถ้าไหวก็ลดลงสองข้างเลยได้นะ ต่อไปนะคะ ลาล่าจะทำให้ดูแบบชันเข่านะคะ คนไหนถนัดเหยียดขาก็เหยียดเลย ยกขาขวาขึ้นมา มือจับไว้ที่ข้อเท้าหรือตรงไหนก็ได้ หายใจออกแขม่วท้องนะคะ ยกศีรษะขึ้นมาด้วยค่ะ วางหลังลงหายใจเข้า และหายใจออกลดขาลงทีละข้าง อ้าว ทีนี้นะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ ออปชันคือชันเข่าขวาได้หรือยืดขาขวาออกไปเลยนะคะ ลาล่าทำให้แบบชันเข่าให้ดู ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ มือจับนะคะ ตรงไหนก็ได้หายใจเข้า และหายใจออกแขม่วท้อง ยกศีรษะขึ้นมาค่ะ กดขาเข้ามาให้ใกล้ศีรษะเท่าที่ไหวค่ะ วางหลังลงค่ะ หายใจออกลดขาลงค่ะ และค่อยๆนะคะ ยกขาสองข้างนะคะ มือจับตรงไหนก็ได้นะคะ ทีนี้นะ เอาเท่าที่ถนัดค่ะ แขม่วท้องยกศีรษะขึ้นมาค่ะ หายใจออก หายใจเข้าวางหลังลง และหายใจออกนะคะ ลาล่าก็จะกอดเข่าเลยค่ะ แล้วค่อยๆขยับเข่าซ้ายขวานะคะ เป็นการนวดหลังล่างเราด้วยนะคะ ท่านี้ก็จะทำให้หลังล่างเราเนี่ยเหมือนถูกมัสซาจนะคะ เป็นการนวดหลังด้วยตัวเองเนาะ ชันเข่าขึ้นมานะคะ เพื่อนๆกางแขนออกเลยค่ะ คว่ำหรือหงายฝ่ามือก็ได้ ลาล่าจะไม่มีเนื้อที่เนาะ แล้วเท้าเนี่ยกว้างประมาณสะโพกนะคะ แล้วก็พับเข่าไปมานะคะ เหมือนคือเอาเรียกว่าอะไรนะ ที่ปัดน้ำฝนเนาะ อ่า ค่อยๆนะคะ เป็นท่าบิดลำตัวแบบง่ายนั่นเองเนาะ ขยับไปนะคะ ช้าๆ ข้างขวาข้างซ้าย กลับตรงกลางนะคะ ทีนี้ลาล่าก็จะค่อยๆเหยียดขาออก เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคนไหนไม่มีเวลา ห้า ท่านี้นะคะ ฝึกได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ ลาล่าขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ